วันนี้เรามาอยู่ในเกมมือถือกันบ้างนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Stick War นะฮะ เป็นสงครามระหว่างตัวละครที่เป็นคล้ายๆ Stickman นะครับ เป็นมนุษย์ไม้ขีดนะฮะ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชันอันนี้น่าจะเป็นตัวที่เขาเอามาปรับปรุงใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นตัว beta นะฮะ เหมือนจะมีกราฟิกที่ดีขึ้น มีเรื่องราว มีฟังก์ชันที่เยอะขึ้นนะครับ อ่ะ มาลองเล่นดู ผมเคยเล่นแล้วนะ เมื่อนานมาแล้ว แต่น่าจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ มาลองเล่นดู ผมซื้อปิดโฆษณาไปแล้ว ตัวละครเท่ดีแฮะ พลธนู อัศวินนักรบนะฮะ มา โหมดแคมเปญ โว้ว เมดูซ่า โดนไล่ล่า ราชามา เดินเข้ามาในถ้ำของเมดูซ่า ถ้ำแห่งงูยักษ์ มาพร้อมนักรบ มองขึ้นไปเจอกับ เหมือนจะเป็นเหล่านักโทษที่ อ่า เป็นธาตุต่างๆ เป็นไฟ เป็นดิน ท่านราชาไปคุยกับธาตุไฟ กำลังสงสัย ธาตุไฟก็เลยไล่เวทไฟให้ดู และมีคัมภีร์ขึ้นมา คัมภีร์อันนี้นั้น ราชาบอกว่าขอเหอะ แต่ธาตุไฟไม่ให้ ธาตุไฟบอกว่าช่วยเพื่อนเราก่อน ราชามาปรึกษากับจอมเวท เอาไงดี หันไปถามกับอัศวินนักรบ นักรบบอกว่า ปล่อยออกมาเลย อันนี้ธาตุสายฟ้า ไอ้ธาตุลมธาตุลม เนี่ยปล่อยมาหมดแล้ว ส่งมาซะดีๆ สามธาตุยืนด้วยกัน ฮะ คืออะไรผสมธาตุเหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ต้นไม้ เสกต้นไม้ยักษ์มา จอมเวทตกใจ เป็นทางหนี อ๋อ เป็นแผนการนี่เอง หลอกล่อ อ๋อ ไม่ใช่ ให้เราเข้าไป <laughs> ไม่มีคำพูด งงไปหมด นำทางให้เราด้วยฮะ นำทางไปไหน เจ้าธาตุไฟ มาเจอกับ อ๋อ คัมภีร์ แผนที่ ไปหยิบสิ อยู่ตรงนั้น นักรบของเราก็ไปหยิบ หยิบได้ไหม หยิบได้แล้ว เอามาให้ราชา ราชาหยิบมา เปิดดู เจอกับปีศาจโผล่ขึ้นมาจากพื้น ปีศาจจับตัวราชาไว้ เขาจับตัวราชาไว้เป็นตัวประกัน เวทไฟกับเวทน้ำ หยิบคัมภีร์ขึ้นมา แสดงว่าตัวร้ายหรือเปล่า ยังไงกันแน่ <laughs> ปฏิปต่อไม่ถูก ทุกอย่างรวมเข้าไปด้วยกัน อ๋อเมดูซ่าอยู่ในถุงฮะ เจ้าโครงกระดูก อ๋อ ก็อยากแย่งสมบัติเหมือนกัน อันนี้ก็เลยเรียกพวกมานะฮะ เราต้องมาแย่งคืนมา คัมภีร์สมบัติ อ้าว มีสองอันเหรอ อ๋อ มันขาด มันขาด ขาดเป็นสองอัน อ๋อ ที่ราชาก็มีที่มือ พวกนั้นหนีไปหมดแล้ว อืม ไม่ได้ เราต้องตามมาคืน โอเค เข้าใจแล้ว คือแต่ละฝ่ายก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้หวังดีต่อกันนะฮะ แย่งชิ้นส่วนทั้งสามอัน และนี่คือที่มาของสามก๊กนะครับ เอาล่ะ ก็คือไปตามหาสมบัตินั่นเอง นักขุดเหมือง miner นะฮะ โอเค คลิกได้ เราจะเปลี่ยนให้เก็บเป็นคริสตัลหรือว่าโกก็ได้นะครับ มีพลธนูนะครับใช้สามร้อย นักรบใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กดคลิกตรงนี้ เราสามารถเลือกได้ว่าอะไรตรงนี้ อ๋อ control เหรอ control ได้ กด อือฮึอ๋อ มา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  ศัตรูมา อืมปักกลางหน้าเลย อือฮึ เรียบร้อย ธนูปักเข่า แล้วก็กดยกเลิก ตรงนี้ถ้าเกิดกดแล้ว นักรบของเราทั้งหมดจะไปบุกด้านนู้น ใช่ไหม ใช่ เป็นคำสั่งนะฮะ ในการส่งไปรบ อือ <laughs> ยิงแม่นมากธนูเรา อะสู้ได้ไหม สู้ได้ไหม ไม่รอดครับ แต่เรายังมีธนูอยู่ ยังไงธนู ธนูยิงไป อือ ด้านนู้นก็มีธนู ไม่น่าจะรอด ไม่ได้ละ วิ่งกลับมาก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ่า เหมืองก็ขุดไปอยู่ อ๋อ ต้องสั่งเป็น defense ถึงจะออกมาเก็บเงิน คนขุดเหมืองก็ขุดเหมืองไปเพื่อสร้างคนนะฮะ แล้วก็มี gem ในการ spell spell อันนี้คือเป็นคาถาอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนเป็นการเร่ง speed ในการขุด โอเค ฟาร์มแป๊บหนึ่ง ฝั่งนู้นมาหรือยัง ยัง เรามองไม่เห็น มืดๆ เมื่อกี้สู้กันตรงนี้ พอหรือยัง ผมว่าน่าจะได้แล้วนะ ไป ลุย มุ่งหน้าไปเลยฮะ ดูครับ จะชนะหรือไม่ ยืนต้อนรับอยู่ฮะ ตรงนี้ สองคน โอ้ยง่ายมาก อืม <laughs> อืมพลดาบตีไป บุกเข้าไป อืม นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ตีลูกปั้น ตีลูกปั้น อือฮึ ง่ายมาก easy เรียบร้อยด่านแรกผ่านไป เย้ พวกเราชนะแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็น skill ใช่ไหม unit ที่มีสถานะที่เป็น light นะครับ เป็นแสงสว่าง เพิ่ม Attack และการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะ ห้า วินาที อ๋อ skin skin เปลี่ยน skin ได้ใช่ไหม ขอซื้อ skin หน่อยเพื่อความเท่ <laughs> อ่า ซื้อให้พลดาบ เปลี่ยนดาบให้เขาก่อน มันแพงอยู่นะ มีอยู่แค่ พันสองร้อย เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ เติมแล้วเมื่อกี้ ดาบลาวาดีกว่า สามร้อยยี่สิบห้า ซื้อ อ๋อ ซื้อได้ ซื้อได้ ตรงนี้มันไม่ขึ้นฮะ แล้วก็เปลี่ยนเลย นั่นแหละ อือฮึ แล้วก็ธนู ธนู ธนู อันนี้ อันนี้ดีกว่า สามร้อยยี่สิบห้า เพิ่มความเท่ พวกเราถูกซุ่มโจมตีจากชนเผ่าที่ชื่อว่า Vortex Revolt นะฮะ พวกเราคิดว่าพวกเขานั้นสาบสูญไปแล้ว ต้องรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ออกมาตอนกลางคืนเหรอ คือต้องอยู่รอดให้ได้ โอ้ มาพร้อมโล่พร้อมเกราะ อ่า แล้วก็ พลดาบมา พลธนูมา อย่างละหนึ่ง ธนูยิงไป อือฮึ easy มาก บุกมาเลย โอเค ทีนี้ก็ขุดเหมืองต่อ Defend คริสตัลอันนี้คือใช้ในด่านที่เล่นนะ คนละอย่างกับเมื่อกี้ที่ซื้อชุดนะครับ มาอีกแล้ว อืมกระโดดตีเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือน โอ้โห มีเวทด้วย อ๋อ โถไม่พลดาบเราไม่เป็นไร ขุดเหมืองก่อนเงินสำคัญกว่า นี่ไง Lightning Storm นะฮะเป็นการ summon เวทสายฟ้า ดาบใหม่นี่เป็นไงดาบใหม่อ่าฮะอืม โอเคขุดต่อ นี่เพิ่มพลังไป boost ไปโจมตีแรงขึ้น อันนี้ขุดเร็วๆหน่อย อ่า diamond ไม่ต้องแล้ว ขุดเหรียญพอ ขุดเหรียญ diamond ไม่ต้อง นั่นแหละไล่ไปเลยไล่ไปเลยเก่งมาก อ้าวเช้าแล้วเหรอ โอ้ง่ายจัง เราได้ lightning มาด้วย โอเคครับ อือฮึเรามีเวทสายฟ้าเพิ่มเข้ามานะฮะโอ้สปาร์ตา มาแล้วเหรอแต่ยังไม่ได้ใช่ไหมเขาบุกมาใช่ไหม Spearton มาแล้วฮะมาแล้วฮะ Spearton โอ้โหโอ้โหล้มล้มล้มนั่นไงนั่นไงอืมโอ้ตัวเดียวนะฮะแค่ตัวเดียว อืมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ลุยต่อ อ้าวทำไมหยุดแค่นี้ ไม่ไม่ไม่ลุยต่อเลยลุยต่อเลยอ๋อจับฐาน เตรียมตัว เสริมความโกรธบุกไปบุกไปอ่ะถอยไปเลยถอยไปเลยพวกนาย อืมโจมตี โจมตีดีมากธนูยังอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง <laughs> ข้างหลังมาเพียบ เฮ้ยรีบยิงแล้วรีบยิงรีบยิงรีบยิงมีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์อยู่ ยังไงยังไงดิเอ่อพลธนูโอ้โหกลับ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 
Man the fort.
กลับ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 โอเคกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนโอ้โห จะรอดอยู่แล้วโถ่เอ้ย กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนโอ้ยมาเพียบสปาร์ตาสปาร์ตัน เอ๊ะสายฟ้าใช้ยังไงเนี่ย อ๋อคือแบบ มันแล้วแต่พื้นที่เลยเหรอ อ่า diamond ไม่ต้องแล้วขุดทองอย่างเดียว ขุดทองอย่างเดียว เฮ้ยบุกต่อเลยดีกว่ามา
Forward.
ลุยเลยลุยเลยรอช้าทำไม ฐานเขาเกือบพังแล้วอีกนิดเดียวโอ้สปาร์ต้าเยอะมากสปาร์ตันเพียบเลย สู้เขาอีกนิดนึง พลธนูยังอยู่อีกเยอะ summon ไว้ summon ไว้ ธนูยิงต่อ ฐานจะพังละ เออนั่นแหละ ธนูสู้เขาธนูสู้เขากดกดกด อีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวสู้เขาอย่าเพิ่งกลับ สายฟ้าก็ใช้ไม่ถึงแฮะ เออ เออเออวิ่งกลับไปเลยวิ่งกลับไปเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อว่ายังรอดได้ เออชนะสักที ด่านที่สามเฮ้ยด่านที่สามก็ยากแล้วนะ Spearton นะฮะเรียบร้อยเพิ่มมา อืม อ่าเป็นอันนี้ดีกว่า นี่จัดชุดเต็มไปเลย อ่าฮะ <laughs> เก่งไม่เก่งไม่รู้ เทไว้ก่อน Spearton ใช้ gem ด้วยฮะ ใช้ diamond ด้วยแล้วก็ใช้เหรียญด้วยสี่ร้อยห้าสิบแต่เก่งมาก มาแล้วโอ้โห เอาละครับดูฮะ Spearton ของเราเฮ้ยโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอ้ยเอ้ยรีบวิ่งไปโอเคโอเคสายฟ้ายึดฐานมาอันนี้คือท่าใหม่ Tesla Coil โอ้ยโดนเต็มเต็ม บุกเลยบุกเลยไม่ต้องห่วง สู้ได้ไหม Spearton Spearton เก่งอยู่แล้วอืม อืม ธนูซับไป Spearton ทนมากฮะ ธนูเต็มหน้านะครับยังรอดอยู่ปั่นป่วนไปเยอะเลยฝั่งนู้น อืม นั่นแหละถอยกลับไปซะ พังฐาน พังฐาน น่าจะได้น่าจะได้ ครึ่งหนึ่งแล้ว วิ่งมาเสริมอยู่ เรียบร้อยเย้ Spearton เก่งมาก อันนี้เป็น light เป็น magic นะฮะเป็นนักเวทกับอันนี้เป็นนักรบ อันไหนเดีย เออ เอานักรบก่อนก็ได้มา
Good choice.
Good choice เอาละฮะ เหมือนจะเป็นผู้นำ นักรบนี่โอ้ติดดาวให้ด้วยโอเคโอเคโอเคเขามาช่วยเราจนกว่าเขาจะเจอกับกลุ่มของเขา มาช่วยก่อน โอ้เท่มากเท่มาก พี่เท่มากเลยฮะ อ๋อ enemy จับฐานเรียบร้อยตรงนู้นมาแล้วฮะวิ่งมามีเป็น bubble ทางฝั่งเราคืออะไรเนี่ย เหมือนไล่เวท bubble มา โอ้โหไล่เวทแรงมากทีเดียวเลยอะ สายฟ้าหน่อย เออนั่นแหละนั่นแหละสายฟ้าจอมเวทไป สายฟ้าจอมเวทไป อือหือ โอ้โหแรงมากล้มเลย ไม่ได้แล้วฮะไม่ได้บุกเลยครับ โดนบุกอย่างเดียว มีมาใหม่อีกแล้วไอ้เนี่ย Sickle Bear บอสเยอะจังเลยให้ด่านนี้ Sickle Bear เจอกับของเรา Spearton มาธนูมา อืม เอาอันนี้ไปอย่างนั้นยังไม่พอกดกดกด กระโดดตีนั่นแหละ Sickle Bear อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้จอมเวทแรงมาก Sickle Bear กลับแล้วฮะ <laughs> เดินกลับแล้วครับสายฟ้าหน่อย กลับไปไหนครับ สายฟ้า จอมเวทอืมจอมเวท จอมเวท โอ้จอมเวทแรงมาก จอมเวทแรงมากๆ ambush อ๋อทหารเขาเหรอ มาช่วยเรา ใช่ไหม ชนะอ้าว อ๋อคืออยู่รอจนกว่าทหารเขาจะมาช่วยก็ว่าอยู่ไม่ได้บุกเลยเราบุกมาที่เมืองหลวงของวอลเทคนะครับผู้นำของเขาเนี่ยเป็น magic นะครับเป็นนักเวทเอาละ สู้กับจอมเวท โอ้โหอีกแล้ว Sickle Bear บุกเข้ามาเลยโอ้มีการท้าทาย มาแล้วโอ้โหมาแล้วกดก่อนเลยอือฮึ ไล่กลับไปไล่กลับไปเออนั่นแหละ เออเป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> บุกเหรอบุกเหรอ <laughs> ชุดแรกก่อนเราไม่มีสายฟ้าที่แบบอันนี้นะฮะต้องยึดฐานให้ได้ก่อนถึงจะได้สายฟ้าอันนี้แล้วก็ bubble เตรียมไว้ นั่นแหละ เตรียมตัวกดอืม ลุย โอ้ยฝั่งนู้นก็มี bubble เอาละฮะโอ้โห โอ้โห ตีกันแบบวุ่นวายมากเทสลาส่องถึงไหม ไม่น่าจะถึงแต่กดใช้ไปแล้วขุดเหมืองเร็วๆ ขุดเหมืองขุดเหมือง ฟาร์มไว้ก่อน กลับแล้วฮะ <laughs> พี่หมีของเรา โหฝั่งนู้นก็สู้เก่งฮะ อ๋อล้มหมดแล้วกลับก่อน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  ดีมากใช้ได้อยู่ <laughs> รีบวิ่งรีบวิ่งรีบ <laughs> มันต้องมีแบบคนทิ้งท้ายอย่างเงี้ยประจำเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเทสลาหน่อย เจอเทสลาหน่อย ช็อตสิช็อต ช็อตเลยเออนั่นแหละ ยังไงล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคขุดต่อขุดต่อ ฝ่ายเราได้เปรียบฝ่ายเราได้เปรียบตีลูกปั้นนั่นแหละ แพ้แน่นอนรอบนี้ แพ้แน่นอน เย้เก่งมาก วู้ บุกฐานที่เมืองใหญ่เลยให้เลือกอืมเป็นชุดเกราะหรือว่าเอาไว้โจมตีเป็นแบบสายฟ้าทั้งคู่นะฮะเอาอันไหนดี ชุดเกราะหรือว่าโจมตีโจมตีดีกว่ามา โอเค โดนจับเรียบร้อยฮะจอมเวท แห่งเมืองวอเทค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ